เลยครับผมเป็นไงฮะโค้ชเบิร์ตครับ
ผมภูมิใจนะฮะผมจ้องมองเขาสองคนด้วยความภาคภูมิใจจริงๆเพราะว่า เราเจอเขาตั้งแต่เช้าเราก็จะพูดตลอดว่า วันนี้หมิวต้องสบายๆนะจอยๆไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราก้าวผ่าน เหมือนที่เคยบอกพี่เต้ยครับว่าเราก้าวทุกคนนั่นแหละครับมาก้าวผ่านแผลใหญ่ๆมาแล้วแต่ทั้งสองคนคือยังตั้งใจ กินข้าวเสร็จเข้าห้องน้ำไปซ้อมออกมาซ้อมอีกนั่งซ้อมจนเรารู้สึกว่าเออเนาะ เขามีความตั้งใจสูงมากๆจริงๆสองคนได้ใจพี่มากๆแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำโชว์หรือว่าได้ให้ความรู้กับทั้งสอง วันนี้ชอบครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ เรามาฟังเสียงจากคณะกรรมการกันเลยครับอโนตครับคู่นี้ฮะ
ลุ้นครับลุ้นแต่ลุ้นแบบมีความสุข เพราะว่าเราเชื่อใจเด็กสองคนนี้อยู่แล้ว ฟอร์มผมไม่ลุ้นเท่าไหร่นะลุ้นหมิวเพราะหมิวเขาจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่ทุกครั้งเวลาเขาร้องเพลงตัวโน้ตตัวต่ำๆบางทีหมิวเนี่ยเขาจะตายต่ำหลายครั้งมาก แต่วันนี้ พอร้องจบไปแล้ว โอ้ สบายใจถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือสะเวิ้งหัวเจยเลย มันมีความสุข และเด็กพวกนี้เขาพัฒนาต้องขอบคุณโค้ชเบิ้ลด้วย ผมว่าโค้ชเบิ้ลเขาคงจะติวเข้ม มากๆชื่นใจครับ
ครับขอบคุณครับ น้องหมิวเนี่ยเวลาขึ้นเสียงสูงเนี่ยกล้ามขึ้นเลยนะฮะดูสองข้างสิครับผม
โอ้ยไม่
ไม่ใช่ เสื้อเขาเป็นแบบนั้น
โอ้โห
โอ
เอง
เสื้อ
้นะฮะพี่สุครับ
จริงๆทั้งสองคนเก่งอยู่แล้วนะลูก คือต้องบอกว่าฟอร์มเองก็เสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เสียงเพราะมิวเองก็เก่งในทางของมิวลูกมันเป็นเพลงดึงดันเวอร์ชั่นที่ มีกลิ่นอายความเป็นไทย ความเป็นลูกทุ่งมันมีเสน่ห์มากนะลูกภาพรวม ก็ยังประทับใจในความสามารถ
ครูครับ
จริงๆครูเห็นด้วยนะกับการที่คนลูกทุ่งสองคน เลือกที่จะข้ามพรมแดนไปร้องเพลงอีกประเภทหนึ่งซึ่งมันท้าทายดี แล้วก็ผลจากการเลือกเนี่ยมันก็ส่งทั้งผลดีแล้วก็มีจุดอ่อนอยู่บ้าง ผลดีก็คือเราได้เห็นทักษะการร้องเพลงแบบนี้ของทั้งฟอร์มและหมิว ได้ดีว่าเขาก็สู้ได้สู้ไหวด้วย แล้วก็โดยเฉพาะลูกจบ ที่เอาลายเซ็นลูกทุ่งมาใส่ในลูกเอื้อน ก็ทำได้ดีทั้งคู่ลูกส่วนความสมบูรณ์ในการร้องนี่ ครูก็เห็นอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเสียงต่ำของหมิวในตอนเริ่มต้น แต่หลังๆมาหมิวก็ร้องได้ดีนะลูก มันก็ไม่รู้สึกอะไรมากมายหรอกอยากให้มีความสุขกับการร้องมากกว่า เล่าให้ฟังเพื่อให้รู้ว่า ถ้าครั้งหน้าเรามีโอกาสร้องเพลงนี้เราจะสู้กับมันอย่างไร สู้ต่อไปนะครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ที่ เราสองคนได้เลือกมานะคะมันเป็นเพลงที่ ยากมากๆเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบหนูรู้ตัวเลยว่า
อืม
หนูเนี่ยเป็นคนตายต่ำอยู่แล้ว แล้วหนูก็จะมีแบบเพื่อนหนูเนี่ยแหละคอยให้กำลังใจว่าแบบ
อืม
ไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องกดดันเลยปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนนี่แหละค่ะ คอยให้กำลังใจ เหมือนกลับบ้านไปก็แบบ นัดกันไปซ้อมที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแบบว่า
อ๋อ
อยากให้มันออกมาให้ดี
มาดี อืมอืมอืม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนให้กำลังใจครับ
ได้ลูกทำดีแล้ว
แต่วันนี้ก็ อย่างที่บอกค่ะเราจะเก็บคำติชมของคณะกรรมการไปพัฒนาให้เขาเห็นว่าเราสองคนมีศักยภาพจริงๆถ้าหนูมีโอกาสที่จะได้ร้องเพลงนี้กันหนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ อืม ครับผมนะฮะ ผมว่าเกิดจาก ความตั้งใจอะเนาะตั้งใจแหละน้องๆทุกคนที่ขึ้นมาตรงนี้พอมีโอกาสได้ทำอะไรเขาพยายามตั้งใจเนาะ ฟอร์มเลยลูกเป็นไง วันนี้
ผมวันนี้ก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าวันนี้เราได้ทำผลงานเพลงที่ผมไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำแล้วก็ได้มาร้องกับหมิวด้วย ซึ่งต้องยอมรับว่าเพลงนี้ของผู้หญิงค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรแล้ว
อืม
หมิวเองก็เป็นคนที่มีเสียงค่อนข้างที่จะสูงด้วย แล้วทีนี้หมิวก็เลยไม่สบายใจในส่วนของเสียงต่ำ
ครับ
ผมก็เลย บอกให้หมิวเพิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือก็เพิ่มเท่าที่หมิว พอที่จะ ทำได้
อืม
คือเราพยายามจะไม่กดดันหรือว่าไม่เก่งครับ แต่ด้วยสถานการณ์ด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่าง มันอาจจะทำให้เราเกิดอาการนี้ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เราไม่ได้อยากให้มันเกิดด้วยครับ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นความตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม